เพราะฉะนั้นจะกำหนดบริกรรมนิมิตและภาวนาก็ได้ หรือไม่กำหนดนิมิตและภาวนาก็ได้ หรือไม่ทำทั้งสองอย่างอยากใจหยุดนิ่งเฉยๆอย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ ใจหยุดนิ่งๆในสามอย่างนั้นนะเมื่อทำไปแล้ว สมมติวิธีแรกที่เรากำหนดนิมิตและภาวนา พอทำไปเรื่อยพอถูกส่วนเข้า คำภาวนามันจะเลือนหายไป คล้ายๆกับเราลืมภาวนาไป ดวงนิมิต ก็จะปรากฏเกิดขึ้นในกลาง และใจก็จะอยู่ที่ตรงนั้นอย่างเดียว ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ให้อยู่กับนิมิต เมื่อลืมภาวนาไปใจก็ให้อยู่กับนิมิตให้นิ่งๆ หรือบางทีที่เราไม่กำหนดนิมิต ภาวนาอย่างเดียวไปเรื่อยๆพอถึงจุดจุดหนึ่ง คำภาวนาก็ลืมไป เหลือแต่ใจที่นิ่งอย่างเดียว อย่างนี้ก็มีนะจ๊ะ หรือกำหนดใจนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เริ่มต้นโดยไม่ภาวนา พอถูกส่วนเข้ามันก็นิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นให้สังเกตความพึงพอใจ ถ้าเรามีความพึงพอใจอย่างไหนก็ให้ทำอย่างนั้น แต่ผลสุดท้ายมันจะมาลงที่ใจจะหยุดนิ่ง หยุดนิ่งโดยไม่มีคำภาวนา ใจจะนิ่ง แล้วก็ความรู้สึกสบายสบายเกิดขึ้น คือเริ่มโล่งใจเริ่มโล่ง เหมือนเรานั่งอยู่ในที่โล่งๆหายใจสะดวก คล้ายๆอยู่บนยอดเขาอย่างนั้นน่ะ จะโล่งๆแล้วก็โปร่งหนักยิ่งขึ้น บางไปเรื่อยๆแล้วก็เบา ความรู้สึกร่างกายก็เริ่มขยายออกไป ใจจะเริ่มขยายไปเรื่อยๆจนกระทั่งขยายไป อย่างไม่สิ้นสุด เมื่อขยายไปถึงจุดนี้แล้วความรู้สึกที่ร่างกายก็จะหายไปเลย เหมือนไม่มีร่างกาย มีแต่ใจอย่างเดียวคล้ายๆลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอวกาศ อวกาศที่ปราศจาก ดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์หมู่เมฆ อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นที่โล่งๆว่างๆแล้วก็จะรู้สึกเบาเหมือนจะเหาะจะลอยได้ทีเดียว ถ้าเรายังนิ่งอย่างนั้นต่อไปอีก ก็จะยิ่งเบาขึ้นโล่งไปเรื่อย ใจยิ่งสบายสบายไปเรื่อยๆพอถูกส่วนเข้า แสงสว่างก็จะค่อยๆเกิด ทีละน้อยทีละน้อย อย่าไปตื่นเต้นนะจ๊ะถึงตอนนี้ มันเป็นความสว่างภายในเกิดขึ้น แล้วก็สว่าง เหมือนอาทิตย์ ตอนเช้า สว่างขึ้นไปเรื่อยๆเลย เป็นความสว่างที่กระจายไปกว้างๆในขณะที่ไม่รู้สึกที่ร่างกาย ความสว่างก็ปรากฏเกิดขึ้น เป็นแสงที่นวลเย็นตาเย็นใจใส บริสุทธิ์ ในท่ามกลางความเวิ้งว้าง เมื่อใจนิ่งหนักยิ่งขึ้นไปถูกส่วนเข้า จะเห็นจุดเล็กๆเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ และขนาดดวงดาวในอากาศที่เราลืมตามองเห็นด้วยตาเปล่า จะเป็นจุดสว่างเล็กๆเกิดขึ้น สว่างขึ้นไปเรื่อย จนกระทั่งขยายมาเป็นดวง ดวงกลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์กลมรอบตัว แต่ว่านุ่มนวลกว่าปรากฏเกิดขึ้นในกลาง ใส บริสุทธิ์ทีเดียว นั่นแหละคือต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ท่านเรียกว่าปฐมมรรค จุดเริ่มต้น ของหนทางที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ปฏิบัติธรรมก็ต้องให้ได้อย่างนี้นะจ๊ะ พอหลังจากนี้ไปแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าถึง ดวงธรรมต่างๆจะเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์ กายรูปพรหม กายอรูปพรหมและก็เข้าถึงกายธรรม จะเข้าถึงกายธรรมภายใน นี่ให้เข้าใจกันอย่างนี้นะ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ให้เริ่มลงมือปฏิบัติกันเลย เอาใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ถูกส่วน ให้ทำใจให้หยุดให้นิ่งกันทุกคนต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ